สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดแต่เช้าเลยนะฮะ วันนี้แอดมาพูดถึง Maroon ไฟว์หน่อยครับผม เพราะว่ารูปบน ไอ จี ของเขาเนี่ยแม่ทำให้มันเกิดกระแสหนักมากนะฮะ คือ Maroon ไฟว์เนี่ยเป็นวงชื่อดังนะครับ มีเพลงดังเยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เขาเนี่ยกำลังจะ comeback นะครับทุกคน และทีนี้เนี่ยการจะ comeback ของเขาเนี่ยก็มีรูปออกมาให้เห็นกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าขวามือเนี่ยอืมอะไรยังไงครับทุกคน ซึ่งตามรูปนะครับขวามือเนี่ยถูกคาดเดาว่าน่าจะเป็นลิซ่าของพวกเรานะฮะ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้าง คิดว่าใช่ลิซ่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งมองจากด้านหลังเนี่ยหุ่นก็เหมือนลิซ่าอยู่นะ เออแอดก็ไม่กล้า confirm นะครับ แต่ตอนนี้หลายๆคนก็เดากันว่าลิซ่าแน่ๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของ Maroon ไฟว์เนี่ยไม่ได้มีแคปชั่นอะไรในนี้นะครับ คือใครที่เห็นว่าเป็น Maroon ไฟว์ X Lisa เนี่ย อันนี้มีคนเอาไปตัดต่อนะฮะเขายังไม่มีการเฉลยอะไรออกมานะครับนะอ่ะมาว่ากันต่อตามเบาะแสกันหน่อยครับ เราก็ไปดูเบาะแสแล้วก็มาคาดเดากันหน่อยว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะ พาย้อนกลับไปที่เบาะแสแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ก็ต้องบอกว่าลิซ่านะครับแล้วก็ Maroon ไฟว์เนี่ยได้เข้าร่วมแสดงในงานคอนเสิร์ตการกุศลนั่นเองนะครับที่ปารีสนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเบาะแสแรกนะครับ เราไม่รู้ว่ามีการไป co กันหลังเวทีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ เออ แล้วก็ต้องย้อนกลับไปนะครับ เกี่ยวกับการสัมภาษณ์เกี่ยวกับโปรเจกต์ลับนะฮะ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ลิซ่าเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ เอ็น อาร์ เจ ของฝรั่งเศสนะฮะ โดยมีการพูดถึงโปรเจกต์ลับที่น้องเนี่ยจะร่วมงานกับศิลปินที่น้องชื่นชมแล้วก็อยากร่วมงานด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการพูดถึงชื่อของ Maroon ไฟว์เนี่ย แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็คาดเดาว่าอาจจะเป็น Maroon ไฟว์นะฮะเนาะ และเบาะแสที่สามนะครับก็คือรูปภาพล่าสุดที่ได้เห็นเนี่ยเป็นคุณอดัมเนี่ยยืนอยู่ซ้ายมือนะฮะเนาะ ซึ่งเป็นนักร้องนำของวง Maroon ไฟว์นั่นเองนะครับ ส่วนขวามือเนี่ยเป็นหญิงสาวปริศนานะครับ รูปเนี่ยยืนอยู่ใจกลางเมืองยามค่ำคืนเลยนะฮะ และหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าหญิงสาวปริศนาคนนี้เนี่ยคือลิซ่าของพวกเรานั่นเองนะครับ เออ ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆนะครับ และอีกหนึ่งเบาะแสที่แอดอยากจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือในส่วนของทีมงานของ Maroon ไฟว์นั่นเองนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นทีมงานของ Maroon ไฟว์ด้วยนะครับ เขามีการกดติดตาม ไอ จี ของ Lisa นะครับ ทั้ง ไอ จี ส่วนตัวแล้วก็ ไอ จี ของราวด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีการลงรูปนี้ใน ไอ จี ของเขาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามีเบาะแสแล้วก็ข่าวลือที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ายังไม่มีการ confirm อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าการที่ทั้งสองคนได้มาร่วมงานแบบร่วมงานด้วยกันทำเพลงด้วยกันเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับเนาะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงงานนี้บอกเลยนะครับ ว่าสุดจัดสุดจริงนะฮะ Maroon ไฟว์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานเลยเหมือนกันนะครับ คือเขามีเพลงดังเยอะมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบ Girl Like You นะฮะ หรือจะเป็น Animal นะฮะ Payphone Move Like a Jagger One More Night นะฮะ Sugar นะครับ โอ้โห หลายเพลงดังเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวป๊อปร็อกสัญชาติอเมริกันนั่นเองนะครับเขามาจากลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียนะฮะคือปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่ายังมีไฟกันอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นนักร้องที่มีคีย์เสียงค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าถ้าร้องกับลิซ่าเนี่ยแอดว่าสนุกแน่นอนนะฮะ Maroon ไฟว์ไปแนวแบบว่าร้องเสียงสูงลิซ่ามาแนวแรปเดือดๆอะไรแบบนี้อ่ะเอาเป็นว่ายังไม่มี confirm แต่ก็มาติดตามไปด้วยกันนะครับว่าจะได้เห็นพวกเขาร่วมงานกันหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวก็ลุ้นให้เกิดขึ้นจริงนะฮะอ่ะเจอกับแอดประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนแอดไปก่อนสวัสดีครับ